คุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบรายการโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมหรือในเคเบิลทีวีท้องถิ่น นิตยสาร Satellite Guide สามารถให้คุณค้นหาทุกๆรายการโปรดและข้อมูลต่างๆของโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมและเคเบิลทีวีท้องถิ่นได้อย่างสะดวกฉับไว ต้อง Satellite Guide หาซื้อได้แล้วตามแผงหนังสือทั่วไป พิเศษ สมัครสมาชิกรายปีวันนี้ มีโอกาสลุ้นรับของรางวัล
อาจารย์ทองมีกวักทรัพย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยตกทอดจากบรรพบุรุษอันยาวนานเชิญพิสูจน์ฮวงจุ้ยกับพลังธรรมชาติตรวจฮวงจุ้ยด้วยพลังจิตสื่อถึงเจ้าที่และผู้คุมดูแลสถานที่นั้นๆติดต่อสอบถามได้ที่รายการตาทิพย์พลังเหนือพลัง ปัจจุบันกำลังอยู่ในยุค8การเสริมสิริมงคลด้วยรหัสสู่ความสำเร็จเทวลักษณะผสมผสานสัตว์เทพมงคล หัวเป็นมังกรหางเป็นกิเรนซึ่งมีความหมายทางอำนาจวาสนาบารมี ตำแหน่งหน้าที่การงาน อายุไขที่ยืนยาวสุขภาพที่สมบูรณ์ มั่นคงและมั่งคั่งโชคลาภหลั่งไหลเด็กเล็กก็เจริญเติบโตสติปัญญาเฉลียวฉลาดสลายพลังพิฆาตที่ร้ายให้กลายเป็นดี แก้ฮวงจุ้ยได้สารพัดนึก ชิงถงถั่วหลง คือพญาเต่าหัวมังกรครอบจักรวาลรวมพลังแห่งความกล้าหาญฝ่าฟันภัยพิบัติขจัดสิ่งอัปมงคล ตำนานพญาเต่าพระพุทธองค์ทรงเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ด้วยบำเพ็ญศีลและทานบารมี ที่เสด็จลงมาอุบัติบนโลก จนบรรลุเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเสวยพระชาติเป็นพญาเต่า จำศีลภาวนา จนเป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่ ให้เป็นเหตุสืบต่อกันมาในอดีตกาล ทุกบ้านเรือนถิ่นฐานจะมีพญาเต่าไว้บูชาเพื่อคุ้มครองให้พ้นจากการเบียดเบียนจากเหล่าอธรรมในทุกกาล เพราะฉะนั้นท่านใดที่อัญเชิญพญาเต่าครอบจักรวาลไปไว้บูชาจะเกิดสิริมงคล พูนผลทุกครอบครัวตลอดกาล สนใจติดต่อร่วมบูชาวัตถุมงคลของตาทิพย์พลังเหนือพลัง เพื่อร่วมสร้างเมี่ยวสั้นธรรมสถาน จารึกชื่อไว้ในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ โทร 081 583 7921 086 793 0036 02 995 6287 ขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้
เมียวสันนั้นทรงงดงามยิ่งนัก ทรงวงพักงามงดดังไข่มุก ผ่องผุดผิวพรรณพรางพิสุทธิ์ เนตรงามบริสุทธิ์เกินตาหญิงใด
แรงบันดาลใจในการสร้างเมี่ยวสั้นธรรมสถาน เนื่องจากครอบครัวของอาจารย์ ได้สัมผัสถึงพระมหากรุณาธิคุณ และปาฏิหาริย์แห่งความเมตตา อันหาที่สุดมิได้ขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม และเหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย จึงมีความเห็นพ้องต้องกันในความซาบซึ้งในพระมหาเมตตาของพระองค์ จึงเป็นเหตุในการจัดตั้ง เมี่ยวสั้นธรรมสถาน เมี่ยวสั้นธรรมสถานนั้น เป็นการเผยแพร่เกียรติคุณขององค์ท่าน ในครั้งที่ท่านได้จุติพระภาค เสวยพระชาติเป็นมนุษย์และได้บรรลุธรรม เป็นการเทิดทูนพระเกียรติของท่าน และเมี่ยวสั้นธรรมสถาน พระนามนี้เป็นมงคลเพื่อจะสืบพระมหาปณิธานอันยิ่งใหญ่ขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ที่ท่านได้จุติพระภาคในพระนามพระนางเมี่ยวสั้น และในการสร้างเมี่ยวสั้นธรรมสถานนั้น ด้วยกาลเวลาของโลกที่คับขันภัยพิบัติเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และธรรมชาติกำลังผ่านพรากมนุษย์ มนุษย์ตกต่ำไร้ซึ่งคุณธรรม ปราศจากหิริโอตปะ จิตธรรมญาณมืดบอด สาเหตุนี้จึงเกิดแนวคิดที่จะรวบรวมสาธุชนคนบุญทั้งหลาย เพื่อจัดสร้างเมี่ยวสั้นธรรมสถาน ให้เป็นดินแดนแห่งพระศรีอริยเมตไตร เป็นดินแดนอันสงบ เพื่อฟื้นฟูจิตธรรมญาณอันบริสุทธิ์ ให้กลับคืนมาสู่สภาวะอันสมบูรณ์ จึงกล่าวได้ว่า ณสถานที่แห่งนี้เปรียบเสมือนที่ศึกษาวิชาของพระพุทธเจ้านั่นเอง ในการเริ่มต้นบุกเบิกเมี่ยวสั้นธรรมสถาน ได้เริ่มต้นจากการที่อาจารย์ได้สร้างโรงเจเล็กๆ ณ หมู่บ้านลินทอง บ้านเลขที่ 51/576 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เมื่อหลายปีก่อน จนล่วงถึงปัจจุบัน ได้มีสาธุชนคนบุญหลั่งไหลมา เพื่อสักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ฟังธรรมะและกล่อมเกลาจิตใจ เพื่อฟื้นฟูจิตธรรมญาณเป็นจำนวนมาก จนสถานธรรมสถานที่นี้ ไม่อาจรองรับสาธุชนคนบุญได้ เพราะจำนวนสาธุชนคนบุญนั้นเพิ่มขึ้น จึงได้มีจุดประสงค์แรงบันดาลใจพร้อมกันกับศิษยานุศิษย์จึงคิดการจัดสร้างเมี่ยวสั้นธรรมสถานขึ้น เมี่ยวสั้นธรรมสถานนั้นได้แบ่งการก่อสร้างออกเป็นส่วนๆอย่างคร่าวๆ ส่วนหนึ่ง ด้านหน้ามีอาคารฟ้าประธานและลานธรรม ถัดไปเป็นสระบัวทิพย์อันมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ตั้งอยู่เป็นฐานบัวพิสุทธิ์กลางสระ และด้านหลังของพระองค์ท่านจะเป็นที่ตั้งของนาวาธรรมนำวิถี นำจิตธรรมยานสู่วิถีแห่งฟ้า ขอบสระจะกรุด้วยเขื่อนแก้วปะทะจิตค้นใจ และรอบสระจะพบกับบ้านสัจธรรมนำชีวิต ด้านหลังธรรมสถานจะเป็นอาสมสมุนไพรเพื่อให้สังขารได้ฟื้นฟูไปพร้อมกับจิตใจด้วยวิชาการแพทย์แผนไทย ดังคำกล่าวว่า จิตผ่องใสร่างกายแข็งแรง ยังมีโรงทานปรุงอาหารทิพย์แห่งฟ้า เพื่อผู้ที่มีจิตกุศลได้เข้ามาเยี่ยมเยียนในเมี่ยวสั้นธรรมสถานนี้ ได้อิ่มท้องอุ่นจิตสบายกายและได้บุญกลับไป เมี่ยวสั้นธรรมสถานตั้งอยู่ณ 60 หมู่ 4 ตำบลบึงชำอ้อ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ท่านใดที่สนใจจะสอบถามและร่วมเป็นสาธุชนคนบุญเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างดินแดนแห่งพระศรีอริยเมตไตรจารึกชื่อเราไว้ในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ขอเชิญท่านร่วมบุญกับเมี่ยวสั้นธรรมสถาน โทร 081 583 7921 02 995 6287 ขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้
เติมไว้เต็มล้นในแจกันนั้นส่งไว้ซึ่งศรัทธา
พระแม่ หัตถ์ขวาท่านทรงกิ่งลิ้วอยู่ คอยช่วยพรม ความชุ่มเย็นให้เรานั้นได้เป็นสุข
เครื่องทรงองค์พระแม่ ภัตราภรณ์ทรงสีทองส่องประกายแสงวับวาวดังแสงตะวัน
เมื่อใด โลกเรา
สวัสดีค่ะ ก็พบกันนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ตาทิพย์พลังเหนือพลังค่ะ ช่วงนี้เราก็จะมาเอ็กซเรย์สดนะคะกับอาจารย์ทองมีกว่าทรัพย์ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยตั้งศาสตร์ถอนศาสตร์และเอ็กซเรย์ชีวิตอย่างแม่นยำค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะบูชาวัตถุมงคลหรือสอบถาม ไม่ว่าจะเป็น P&P นะคะ ร้านอาหารเจ หรือต้องการที่จะ รู้รายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ นะคะ จะเป็นไม่ใช่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นเบอร์สำนักงานตาทิพย์พลังเหนือพลังนะคะ ที่ขึ้นหน้าจอค่ะตอนนี้ที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้นะคะ สามารถที่จะติดต่อไปนะคะ สอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ
จ้ะ PNP เฮียฟูอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะอาจารย์ อ๋ออยู่ตรงหมู่บ้านลินทองคลอง2ลำลูกกานะคะอาจารย์
ค่ะถ้าท่านใดผ่านแถวเส้นคลองสองลำลูกกานะคะ ก็เชิญนะคะไปทานอาหารเจอาหารทิพย์ขององค์พระแม่กวนอิมนะคะที่โรงเจเลยนะคะเพราะตอนนี้เปิดอยู่ที่ ส่วนล่างของโรงเจนะคะชั้นล่างนั่นเองนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้ ลิ้มรสอาหารทิพย์ขององค์พระแม่ว่าอาหารเจนั้นเป็นอาหารทิพย์ที่น่าเบื่อหรือว่าเป็นอาหารที่ทานแล้วรู้สึก แช่มชื่นเบิกบานจิตใจผ่องใสเพราะเป็นอาหารที่ อร่อยนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำให้ร่างกายสังขารเราทรุดโทรมนะคะยิ่งทานยิ่งทำให้จิตใจผ่องใสร่างกายแข็งแรงแล้วก็บริหารงานโดยคุณเสาวรสนะคะกุ๊กใหญ่ใจดีก็แวะเวียนผ่านไปก็หรือจะโทรไปสอบถามถามสูตรอาหารก็ได้นะคะเพราะคุณเสาวรสก็จะให้เป็นวิทยาทานถ้าใคร
ค่ะ
ปรุงอาหารเจแล้วรู้สึกไม่เข้าใจอาหารเจทานยังไงโทรไปถามได้ค่ะนะคะคุณเสาวรสก็จะให้ความรู้แล้วก็ แนะนำในการทานเจว่าทานยังไงทานแบบไหนแล้วทานอย่างไรทำให้จิตใจเบิกบานสุขร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ
ค่ะ
จ้ะแล้วก็พญาเต่าครอบจักรวาลท่านใดที่สนใจก็โทรไปนะคะเพราะเป็นการแก้ฮวงจุ้ยแก้ปีชงปีปะทะปีที่เข้ามาทำให้เรากดทับหรือแม้กระทั่งดวงอับหรือสภาวะใดๆก็แก้ไขนะคะเพราะอันนี้ประกอบด้วยเกสร ดอกไม้นะคะในการบูชาองค์พระแม่แล้วก็ น้ำทะเลหนุนสีคาบสมุทรที่ประกอบเป็นพญาเต่าครอบจักรวาลนะคะเพราะฉะนั้นการประกอบองค์เต่านั้นนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยเอามาทำพิธีกรรมจะต้องมีขั้นตอนในการที่จะมาสร้างนะคะเพราะฉะนั้นพญาเต่านี่ก็จะประกอบด้วยเกสรนะคะเกสรดอกไม้ทั้ง9แล้วก็
ค่ะ
น้ำทะเลหนุนซับนะคะ สีคาบสมุทรเพื่อจะมาประกอบเป็นองค์พญาเต่า ถ้าท่านใดสนใจก็เชิญนะคะเดี๋ยวเรารับสายกันนะลูก
ค่ะอาจารย์
จ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
ค่ะ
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 เบาเสียงทีวีหรือยัง
ค่ะได้ยินไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
ชื่อนางสมบัติค่ะจิตตรงช่วง เดือน 6วันศุกร์ปีวอกค่ะ
อีกรอบนะคะคุณสมบัติอะไรนะคะ
ได้ยินค่ะ วันศุกร์
เบาเสียงทีวี
เบาเสียงทีวีแล้วฟังทางโทรศัพท์นะคะไม่งั้นเสียงจะซ้อนกันค่ะ
สายจะถูกตัดนะคะถ้าไม่ได้เบาเสียงทีวี
จิตตรงส่วนค่ะ
เบาเสียงทีวีก่อนค่ะเสียงเข้ามา
เดือน 6
ค่ะ
เบาเสียงทีวีก่อน
สาย
ช่วยเบาเสียงทีวีนะถ้าไม่งั้นสายจะถูกตัดนะคะโทรเข้ามาใหม่นะจ๊ะ
ค่ะก็ท่านใดนะคะที่สนใจจะ โทรมานะคะเอ็กซเรย์สดนะคะสามารถที่จะโทรมาได้นะคะแต่ว่าให้ฟังเสียงทางโทรศัพท์นะคะแล้วก็เบาเสียงทีวีเพราะเนื่องจากว่าสัญญาณเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
จะซ้อนกันนะคะ
จ้ะ
ค่ะได้ยินไหมคะ
จ้า
ค่ะได้ยินไหมคะ
จ้า
จ้ะ น่ะ
จ้าจ้า
เจ้าห้อยเจ้าโหน
มันไม่ได้เหรอ
จ้ะ
จ้า
จ้าเจ้าห้อยเจ้าโหนเหรอจ๊ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะขอชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
เดือน 6วันศุกร์ปีวอกค่ะ
วันอะไรคะ
วันศุกร์เดือน 6ปีวอกค่ะ
วันที่ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถามเอง
วันชื่อนางสมบัติวันศุกร์
มาจ้ะ
วันศุกร์ค่ะ
จ้า นางสมบัติ นางสมบัติเกิดวันอะไร
วันที่จำไม่ได้ค่ะสมัยก่อนพ่อแม่ไม่มีลงให้อะค่ะ
อ๋ออ้าวไม่เป็นไรอย่างนั้นนะจ๊ะ
จ้า
จ้าคุณสมบัติ นามสกุลอะไรจ๊ะ นามสกุลนะจ๊ะ ได้ยินเสียงอาจารย์ไหม
ได้ยินค่ะ
นามสกุลอะไรจ๊ะ
จิตตรงส่วนจ้ะ
เกิดที่จังหวัดอะไรจ๊ะ
พิษโลกค่ะ
ปัจจุบันชมรายการอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ที่อุบลค่ะตอนนี้มาอุบลนะคะ
อ๋อชมอยู่ที่อุบลชมรายการตาทิพย์พลังเหนือพลังกี่ครั้งแล้วคะ
จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ชมรายการนานหรือยัง
รายการอยู่ที่อุบลเนี่ยค่ะ
จ๊ะชมอยู่นานหรือยังคะรายการตาทิพย์เนี่ย
เนี่ยชมจากก็เริ่มรายการเลยค่ะ
เพิ่งเปิดมาเจอใช่ไหมไม่เคยดูรายการนี้มาก่อนเลยใช่ไหม
ค่ะเพิ่งเปิดมาเจอค่ะรู้สึกชอบอะค่ะ
อ๋อไม่เคยดูเลยเพิ่งดูครั้งแรก
ค่ะ
จ้ะไปทำธุระอยู่อุบลเหรอจ๊ะ
มาแต่งงานหลานนะคะ
อ๋อมาแต่งงานหลานก็เลยได้มาพบตาทิพย์พลังเหนือพลังเลยนะ จ้ะ
ค่ะ
ค่ะคุณสมบัติปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรจ๊ะ
มาแต่งงานหลานนะคะ
ปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรคะ
ก็ทำนาขายดอกไม้อะค่ะ
จ้ะคือที่อาจารย์ถามเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยเรารู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
คิดอยากจะหาอะไรมาเสริมมาเพิ่มเติม นะคะดวงนี้จะต้องเป็นช่วงพฤศจิกาธันวาของปลายปีนี้จะมีอะไรเข้ามาให้เราหวือหวาสู้ซ่าขึ้นมานะ
ใช่ค่ะ
ที่ส่งผลดีนะจ๊ะจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือขายที่ขายทางได้ที่ได้ทางได้สิ่งที่ ถูกใจก็ถือว่าได้นะ
ค่ะ
หรือสี่ล้อของเคลื่อนที่อย่างใดอย่างหนึ่งนะพฤศจิกาธันวานะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะเพราะฉะนั้นดวงนี้อาจารย์ต้องบอกว่าเป็นเลือดนักสู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บุกเลยนะเขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกว่า สาวแกร่งแรงมุ่งว่างั้นเถอะ สู้
ค่ะ
บุกลุยชีวิตนี่ลำบากมาโดยตลอดนะคุณสมบัติ
ค่ะ
เพิ่งมาเริ่มเขาบอกเริ่มสุขสบายก่อร่างสร้างตัวได้เนี่ยก็เริ่มจากชีวิตของตัวเราตั้งแต่อายุ30ต้นๆก็เริ่มดีมาตลอดใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละแต่ตอนเป็นสาวนี่ล้มลุกคลุกคลานเลยนะ
ก็ลำบากอะค่ะ
ล้มลุกคลุกคลานเลยแล้วก็ดาวความรักก็เหนื่อยเหนื่อยใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
แต่จากนี้ไปเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะพฤศจิกาธันวาก็จะส่งผลดีนะจ๊ะอยากรู้เรื่องอะไรถามจ้ะ
อยากแบบว่าตอนเนี้ยดิฉันแบบว่าไม่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเลยอะค่ะ
ไปผ่าตัดหรือยัง
ยังไม่ได้ผ่าแล้วจะเดินได้ไหมคะน่ะ
น่ะไม่ค่อยดีอะก็ทำอะไรไว้อะมันมีผลน่ะหักขาเขาไว้เยอะนี่จ๊ะ หักขาหักแข้งเขาไว้เยอะจำได้ไหมทำอะไรไว้
ก็จำได้ค่ะแล้วต้องทำยังไงคะน่ะ
ทำอะไรบอกเป็นวิทยาทานต่อผู้ชมหน่อย
ก็เคยแบบหักขากบขาเขียดอะไรเนี่ยนะฮะตอนเด็กๆกันเนาะตอน
อืม อืม อืม
เหมือนจนนะคะก็คือไปหากบหาเขียดอะไรเนี่ยค่ะ
ตอนเริ่มสาวๆนั่นน่ะ อืม อืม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  จำได้ไหมว่ากี่ชีวิต
จำไม่ได้อะค่ะ
แต่อาจารย์ต้องบอกว่าเป็นหมื่นชีวิตขึ้น
ค่ะค่ะ
เพราะดูในดวงนี่เป็นหมื่นชีวิตขึ้นนะ
ค่ะ
นั่นแหละมันเลยมีผลกับขาเรากระดูกเราแล้วสังเกตไหมว่าเขาเรียกสลักเพชรอ่ะตรงสะโพกเราข้างหลังสังเกตตัวเองไหมคุณสมบัติ
สังเกตนะคะ
บางทีอยู่ดีๆมันแป๊บแป๊บแป๊บขึ้นมาเฉยๆใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
แล้วไปตรวจหมอหมอบอกไม่เป็นอะไร
ค่ะ
นั่งผิดท่า เดินมากไปหน่อยยกของหนักหรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ทั้งที่เราก็รู้ว่าเราไม่ได้ทำเลยใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
นั่นแหละเขาเรียกว่าใดๆในโลกไม่มีหนีไปไหนถ้าสิ่งนั้นเราได้ทำไว้เขาเรียกกฎแห่งกรรมนั่นเอง ตอนนี้ได้ตามมาสนองย้อนถึงเราเข้ามา4 ปีแล้วคุณสมบัติใช่หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ค่ะ
4 ปีนี้ทรมานจังเลยเนาะเวลานอนก็ปวดเนาะ
น้ำตาไหลเลยค่ะ ฉันต้องกินยาแก้ปวดเป็นกำๆเลยค่ะ
กินแล้วก็ดีขึ้นเดี๋ยวพอหมดยากินปวดอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณสมบัติคิดว่าตอนที่หักเขาไว้ตอนนั้นเขาปวดไหม นึกถึงไปตอนสมัยสาวๆที่เรา จัดการก๊อกก๊อกก๊อกคุณว่าเขาปวดไหม
ปวดนะคะ
แล้วบางตัวนี่น้ำตาไหลเห็นเปล่าเห็นกบน้ำตาไหลไหม
เห็นค่ะ
เขาไหลแล้วเรารู้สึกยังไง
ตอนนั้นเราไม่ได้คิดนะคะอาจารย์แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเวรกรรมมีจริงนะคะ
นี่ไงอาจารย์ถึงบอกว่า คุณโทรเข้ามาเนี่ยเป็นวิทยาทานด้วยคุณเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือยัง
เชื่อแล้วค่ะ
เมื่อก่อนเป็นคนที่อาจารย์ถึงบอกว่าหญิงสู้หญิงแกร่งไงเพราะคุณเป็นคนใจเพชรใจเด็ดนะ
จ้า
เพราะชีวิตต้องสู้อาจารย์ก็เข้าใจแต่ว่าพอผลแห่งกรรมเราทำไว้อะมันหลีกพ้นไหมไม่พ้น
ค่ะ
แล้วแถมขาหักขาก็ก๊อกก๊อกยังไม่ว่านะมัดด้วยใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
พอมัดเสร็จเป็นยังไงกบน้ำตาไหลพรากพรากเลยเราก็เห็นก็กบร้องไห้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางคนบอกฉันไม่เคยเห็นน้ำตากบร้องไห้ คุณยืนยันไหมว่า
ไอ้แบบเนี้ยอาจารย์ฉันใส่บาตรแล้วกรวดน้ำให้อ่ะจะมีส่วนมั่งได้มั่งไหมคะน่ะ
ได้แต่ไม่พ้น ถ้าจะให้พ้นคุณสมบัติไปตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าองค์พระแม่กวนอิม
ค่ะ จ้ะ
จ้ะ
ที่บ้านก็นับถือพระแม่กวนอิมเพราะที่บ้านไม่เอาเนื้อเข้าบ้านนะคะ
คุณ แล้วคุณนะถ้าคุณเชื่อในเรื่องปาฏิหาริย์องค์พระแม่คุณโทรเข้าไปที่รายการนะคะเบอร์ตามสถานีที่ขึ้นหน้าจอนะ
ค่ะ
คุณจัด <coughs> เต่านะคะ
ค่ะ
จัดบูชาเต่าครอบจักรวาลนะคะ
ค่ะ
<coughs> แล้ว <coughs> เสร็จแล้วโทษนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ต้องบอกนิดนึง คุณเอาเต่าไปนะคะเต่าครอบจักรวาลเป็นการขอสมากรรม
ค่ะ
นะคุณทิ้งเบอร์ไว้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีผู้รู้ผู้ชี้แนะโทรไปบอกคุณแต่คุณโทรไปถามเขาก่อนนะคะ
ค่ะ
จะทำให้คุณดีขึ้นแล้วคุณจะต้องไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ก็คือคุณจะต้องไม่ทานเนื้อสัตว์
ค่ะ
วันเกิดกับวันพระตลอดชีวิต
อ๋ออาจารย์ค่ะตอนนี้ฉันก็ พยายามทำคือทุกวันเกิดฉันเกิดวันศุกร์อะก็จะกินเจค่ะ
จ้ะ แต่ตอนนี้
แต่อาจารย์ให้ทำวันพระกับวันเกิดเหรอคะ
ถูกแต่ตอนนี้ที่ให้คุณทิ้งเบอร์ไว้เพราะว่าเขาจะได้เอาชื่อคุณถวายองค์พระแม่ขอสมากรรม
ค่ะ
แล้วคุณก็บูชาเต่าพญาเต่าครอบจักรวาลคู่หนึ่ง
ค่ะ
ไปตั้งเขาเรียกว่าโอบอุ้มดวงคุณไว้ที่บ้านนั่นน่ะไปแก้ตัวเอง
ค่ะ
นะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วคุณสัมผัส3
ตั้ง
เดือนคุณจะรู้สึกดีขึ้น
ค่ะอาจารย์ค่ะถ้าฉันบูชาเต่าแล้วอยากคุยกับอาจารย์ว่า บูชามาแล้วควรจะตั้งหันไปทางทิศไหนเนี่ยจะติดต่ออาจารย์ยังไงอะคะ
คุณโทรไปที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนะแล้วคุณให้เขา
จ้ะ
หมายเหตุไว้ว่าขอคุยกับอาจารย์นะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงไหนอาจารย์สะดวกอาจารย์จะให้ทางเลขาติดต่อกลับไปนะจ๊ะ
ค่ะ จ้า
อาจารย์จะได้คำชี้แนะนะ
จ้าว่าบูชาแล้วจะตั้งทิศไหนอะฮะเพราะที่บ้านก็นับถือพระแม่กวนอิมอะฮะ
ได้ ได้จ้ะได้จ้ะ
แต่เพียงแต่ว่าเรา ก็ไม่ได้สวดแบบเหมือนก็เราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะคะเหมือนก็
เดี๋ยวอาจารย์จะบอกวิธีการสวดแล้วก็วิธีคู่มือส่งไปให้ด้วย
จ้ะ ค่ะ
นะว่าจะต้องสวดยังไงทำยังไงแล้วก็ขอสมากรรมต่อจิตวิญญาณที่เราได้ล่วงเกินแบบไหน
ค่ะ
นะคะ
แล้วคู่ละเท่าไหร่คะพระอาจารย์คะ
1,200 บาทต่อหนึ่งชุดนะคะคู่หนึ่งก็
จ้ะ
2,400นะคะแล้ว
ถ้าสองคู่ก็2,400ใช่ไหมคะ
ใช่ปัจจัยส่วนนี้ของคุณไม่ได้ไปไหนไปสร้างเมี่ยวสั้นธรรมสถาน
จะดูโทรทัศน์อยู่ฮะว่ากำลังสร้าง
ใช่ค่ะ
ฉันยังอยากคุยกับน้องสาวว่าเอ๊ะเรามี200 300เราจะส่งไปร่วมสร้างได้ไหมนะยังนึกอยู่อะฮะ
ได้ ได้เท่าไหร่ก็ได้การทำบุญต้องจิตโมทนา นะคะไม่ใช่อยู่ที่กำลังปัจจัยอยู่ที่จิตของเราตั้งมั่นนะคะ
จ้า จ้า
จ้ะ นะ
แล้วไอ้แต่บูชานี่ต้องบูชาคู่นึงใช่ไหมคะ
ใช่ทำไมถึงคู่หนึ่งก็ขาคุณสองข้างมันไปแล้วตอนนี้
ใช่เลยค่ะปวดมากเลยบางครั้งนอน
เดินเดินเขาเรียกว่าเดินไม่สามัคคีกันแล้ว
นอนพลิกยังไม่ได้เลยค่ะมันปวดอะค่ะ
นะจ๊ะ
จ้า
นะเดี๋ยวไว้ติดต่อไปนะคุณสมบัติหนึ่งนะอาจารย์ขอสรุปดวงนี้เกิดจากที่คุณป่วยคุณเป็นเขาเรียกว่าโรควิบากกรรม
ค่ะ
เป็นมา4 ปีนะคะ
ค่ะ
สภาวะของคุณตอนนี้คือขออย่างเดียวให้ฉันหายเงินทองไม่ค่อยใส่ใจแล้วตอนนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนนี้ฉันหาหมออาทิตย์นึงก็900มั่งพันนึงมั่งหมอกระดูกอะค่ะ
จ้ะ
แต่กินยาไปก็เหมือนอาจารย์ว่าคือหมดฤทธิ์ยาก็จะเป็นอีกอะค่ะ
ก็เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับสภาวะสังขารที่มันเจ็บป่วยแบบเขาเรียกว่าร่างกายเสื่อมถอย เข้าใจไหมคะถ้าเสื่อมถอยเรากินยาแล้วเนี่ยไปเอาไปสมานแล้วหายขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าร่างกายเสื่อมถอยแต่เราเป็นโรควิบากกรรม
ค่ะ
ก็คือกรรมที่เราก่อได้ย้อนสนองกลับมาหาเรา
ค่ะ
แล้วเวลาและจะชอบเป็นตอนให้เราทรมานก็คือตอนนอนใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
นั่นแหละก็ถึงเรียกว่าโรควิบากกรรมนอนไม่ได้เป็นปกติสุขเหมือนคนอื่นเขาหรอก
ใช่ค่ะ
ลุกคว่ำลุกหงายลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลงอยู่อย่างนั้นอ่ะมันนอนไม่ได้
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกบกับสิ่ง พูดง่ายๆสิ่งที่คุณทำไว้เวลามันเรามัดเขาเราก็โยนลงไป ในตะกร้าถูกไหมพอโยนไปมันขี่กันไปทับกันมามันก็ไม่ได้หลับได้นอนเหมือนกันนั่นแหละ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
ลักษณะเดียวกันคุณย้อนนึกไปถึงตอนที่คุณทำนั่นแหละอาการเดียวกัน
ค่ะ
นะแล้วคุณเห็นน้ำตากบเห็นไหมบางคนยังไม่เคยเห็นน้ำตากบอาจารย์ยืนยันว่า
ค่ะ
ทุกชีวิตนั้นล้วนมีความเจ็บปวดเท่ากับเราทั้งสิ้นหนึ่งชีวิตเขาเป็นอย่างไรหนึ่งชีวิตเราก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
บางคนบอกไม่เคยเห็นน้ำตาปลา
ค่ะ
นะคะปลาที่เรากินเนี่ยปลาช่อนปลาดุกปลาหมออะไรก็แล้วแต่ทำไมถึงไม่เห็นเพราะปลาอยู่ในน้ำ
ค่ะ
นะเวลาตกเบ็ดปุ๊บเนี่ยลากเขาลากเบ็ดแล้วก็ลากเนี่ยเขาร้องไห้นะ
ค่ะ
แต่
ค่ะ
เรามองไม่เห็นเพราะเขาร้องไห้ไปกับน้ำใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เขาถึงมีคำกล่าวติดตลกกันว่าเคยเห็นน้ำตาปลาไหมนั่นน่ะ นะคะแต่จริงๆทุกชีวิตเจ็บปวดเวลาเจ็บปวดเขาก็ร้องไห้เหมือนมนุษย์เปล่าเหมือนคนเราถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วกบบางตัวคุณจำได้ไหมทำไมคุณถึงต้องทุกข์ทรมานอย่างนี้บางตัวคุณหักและขามันฉีกออกจากกันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณก็มัดเขาใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นั่นแหละคือความทุกข์ทรมานที่คุณได้รับเวลาคุณปวดขึ้นมาเหมือนขามันจะหลุดออกจากกันเลยเห็นไหม
ค่ะ
นี่แหละคือสิ่งที่เขาเรียกว่าเหตุต้นผลกรรม นะจ้ะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวคุณค่อยติดต่อกลับไปแล้วเดี๋ยว